进我的心窝，是你让我看见干枯沙漠开出花一朵，是你让我想要每天为你写一首情歌，用最浪漫的副歌，你也轻轻的附和，眼神坚定着我们的选择。是你让我的世界从那刻变成粉红。
67เอ้ยไม่ใช่ดิ1 ธันวา 2567 อาหารเช้าที่โรงแรม วันนี้วันที่1 ธันวานะครับ 2567อาหารมื้อเช้าวันนี้ที่เลือกแล้ว ข้าวเสร็จแล้ว
มาที่หมู่บ้านจินลี่กันค่ะ
เป็นหมู่บ้านโบราณ
มีร้านค้าขายของ ก็ให้เวลาชั่วโมงครึ่งถึงตรงนี้ 10:20
โมง20แล้วหลังจากนั้นไปไหนครับ
สนามบินเลยค่ะ
สนามบินกลับแล้ว วันนี้เป็นเที่ยววันสุดท้ายนะครับ ครึ่งวัน โอเค เดี๋ยวไปดูหมู่บ้านกันนะครับ
进我的心窝，是你让我看见干枯沙漠开出花一朵，是你让我想要每天为你写一首情歌，用最浪漫的副歌，你也轻轻的附和，眼神坚定着我们的选择。是你让我的世界从那刻变成粉红色，是你让我的生活从此都只要你配合，还要精心来雕刻，我是米开朗基罗，用心刻画最幸福的风格。用时间去思念，爱情有点甜，这心愿不会变，爱情有点甜。
ยังไม่ได้ถ่ายข้างหน้า
น่ากลัวน่ากลัว คิดว่าแพงเลยล่ะคุณหมอ
เบอร์7 8 9 10ก็เขียน เนี่ยนั่งเล่นหมากรุกนี่ก็น่ารักนะเนี่ย
โห
เออ โอ้โห เหมือนดาราเลยค่ะ สี่กล้องเลย ถ่ายรูปให้หมดเลย
เนี่ยที่เขาบอกเป็นทำเป็นน้ำตาล คนไทยเราทำเป็นตัวอะไรเนี่ยเขาเล่นเป็นมังกรหงส์เลย เอายังมีให้หมุนเหรอว่าได้กี่อัน <laughs> นี่ครับนี่จะได้เท่าไหร่ครับได้กี่อัน
ได้รูปอะไรได้ตัวอะไรเออตัว
อ๋อได้ตัวอะไรปุ๊บ ได้หัวใจ
ใจ
โอ้โห
โอ้โหโมเดลตัวเบลอเลย
没啦，9点还好啦，才9点。
สติ๊กเกอร์เหมือนกันได้นี่ไงน่ารักสวยอ่ะ เขาเข้าใจทำ
ไปลึกไหมฮะ
นี่ไงถ่ายคู่เลยป้า ถ่าย
เมืองโบราณนะครับจินลี่
มันอยู่ตรงนี้เลยปะ กลางนี่เลยไม่มีคนเลย ไม่ขายอะไร เออ หญิงนะหญิงนะทักด้วยคุยด้วยไม่คุยอ่ะ
เมื่อกี้ไปเอาเป็นไงขนมเป็นไง
อ๋อ เป็ดหรือห่านตัวเนี่ยป้าเขาขายเนื้อเนี่ย
เอ้เนื้อ
เนื้อเป็ด ป้าถ่ายรูป เดี๋ยวมาขึ้นบันไดเลยนะ เราเดินออกทางไหนเนาะ
เขาให้ออกทางเดิมนะคุณลูกปะ
เดี๋ยวเราต้องจองตรงใจวิธีแล้วกันปะ
มี
还要看，还要看被子的。
มาจำทางนะป้าเริ่มงงแล้วนะ
เดี๋ยวเราเนี่ยซุ้มประตูนี้เข้าช่อง มาว่าทุกอย่างเลยเดี๋ยวมันก็ต้องแบบไปที่เดียวกันคิดว่านะไม่งั้นคนก็หลงไปแย่
เผื่อเวลาเดินกลับด้วย
ไอ้ผิวส้มที่ชอบไปต้มน้ำนั่นไงคะที่ใส่ในนั้นไง
อ๋อ อ๋อเคย เออเคยเห็น
อุ๊ยนกอะไรสวยจัง อืม นี่นกนี่สวยปะ ก็เหลืองเหลืองเอา
แปะกล้วยอ่ะ
เออนั่นข้างหน้า โคตรสวยเลย
เดี๋ยวป้าเดินรอบ
เออป้าถ่ายไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาค่อยเข้าไป
สวยมาก เดินกลับ
นี่
เออ
ตรงกลางโคตรหนาวเลย เดี๋ยวถ่ายคำว่าทรงทางภาษาอังกฤษใช่ไหม
ตรงล้อ
เข้าไปทำไมแล้วทำไมร้านเขาสวยๆมันยืนไว้กลางร้านเลย
เขาว่าอันนี้คือเต้าหู้เหม็น ไม่เคยเห็นนะ เรากำลังจะสั่งชา ถ้วยละ18หยวน 18หยวน
可以吗？
คนเริ่มมาเยอะแล้ว ตอนนี้เราเดินออกมาจากหมู่บ้านโบราณแล้วนะคะ
จิลลี่
หมู่บ้านโบราณจินลี่ ใช้เวลาเดินอยู่1 ชั่วโมงกว่า กำลังจะเดินกลับขึ้นรถแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปสนามบิน ใช้เวลาเดินทาง1 ชั่วโมงครึ่ง ถึงสนามบิน กลับประเทศไทย ถึงสนามบินแล้ว มาถึงสนามบินตอน 11:30 น.นี่คือสนามบินเฉิงตูนะครับ
ใช่
ใช่สนามบินที่วันนั้นเราเข้ามาที่เข้า
อันเดียวกันใช่เออนี่ขาออก
ก็คืออันเดียวกันแต่นี่เป็นขาออก
อันนี้เป็น departure ตัวนี้โซเล่
อันนี้เรายืนรอ ว่าเวลาเช็คอินแล้วเราต้องรอกระเป๋าเข้าไปให้เจ้าหน้าที่ดูถ้า3 นาที ไม่มีชื่อเราก็แปลว่าผ่านมื้อเที่ยงแจกเบอร์เกอร์
ทานตรงนี้เลยเนื้อมาเข้าไปไม่ได้
ใช่ค่ะ อันนี้อ่ะ เบอร์เกอร์เอาเข้าใต้เด่นน้ำมัน
แก้วน้ำตรงนี้ไหมคะมันได้ทานได้ค่ะ
มื้อเที่ยง มื้อเที่ยง
แล้วเขาไปแล้วพี่เขาไปแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม
ค่ะเขาไปแล้วของเราไม่มีอะไรใช่ไหมฉันก็ไม่น่ามีปัญหา
ได้ไหม มีที่นั่งพอดี
อุ้ย เช็คอิน โหลดกระเป๋าเรียบร้อยทุกคนผ่านหมด
รับส้มไหมถ้าคำว่าโอเคนี่คือเอาแต่คุณหมอเขาปฏิเสธเนาะ เราจะมาให้นะ ไม่ คุณหมอเขาบอกว่าโอเคว่า ทานข้าวหลามค่ะทานข้าวหลาม
ข้าวหลามนะครับจากเมืองโบราณ
ค่ะ
เมื่อกี้เหรอมีขายอย่างนี้ด้วยเหรอฮะ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะมีขายค่ะ
อ๋อครับครับ
ไม่คะใครหิวไหมคะข้าวหลามจากเมืองโบราณช้อนใหม่เอาไปได้เลยค่ะ ช้อนใหม่เอาไปได้เลยค่ะ
กำลังเดินไปเช็คอิน เข้าข้างใน กำลังเดินไปเช็คอินเข้าข้างในนะครับไปตรวจสัมภาระ ตรวจพาสปอร์ต ถึงจุดเช็คอินแล้วเนอก็ถึงบอกไง เขาโปรโมทดีมาก เช็คอินแล้วครับ gate 114ขึ้นเครื่องแล้วครับ กลับแล
กลับบ้านแล้้วบ๊ายบายสวัสดีเฉิงตู
ว อ้าวนี่
รายละเอียดสอบถามได้ที่เว็บไซต์ thaiairways.com สวัสดีค่ะ
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我。